ระหว่างต้มยำกับแกงจืดเลือกอะไร
แกงจืดรสชาติต้มยำ งง
แกงจืดต้มจืดอะไรเงี้ย แล้วเราก็จืดแค่หน้าตาแหละครับ
จริงๆเครื่องต้มยำ ถึงหน้าผมจะแกงจืดแต่ผมเครื่องต้มยำ
ผมมีสันเสริญผมพูดสันเสริญ
เธอบอกตอนนี้ คงไม่ดี baby อาจเสียเธอไปได้เลยด้วยถ้อยคำบางคำก็รู้ว่าเราเพื่อนกันแต่ใจมันคิดเกินสัมพันธ์ อยากจะขอเธอสักครั้ง โอ้ เฮ้